สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็เข้าสู่ อี พี ที่ แปด แล้วนะคะ ก็วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องอาหารนะคะ เดี๋ยวจะเอาอาหารมาให้ดูในแต่ละวันว่าเขาเสิร์ฟอะไรเราบ้างนะคะ ซึ่งอาหารที่นี่จะได้รับ สาม มื้อนะคะ ก็คือเช้ากลางวันเย็นปกติเนาะ แล้วก็ต้องบอกก่อนนิดนึงว่าทั้งอาหารทั้งที่พักทั้งค่ารถรับส่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้เสียนะ <laughs> คือตั้งแต่โดนกักตัวมาเนี่ยคือเขาออกให้เราหมดเลยนะคะ จนส่งถึงบ้านเลยนะคะ แล้วเขาก็จะออกใบให้ด้วยว่าเราผ่านการกักตัวผ่านการตรวจโควิดอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่ะ ไม่เสียเวลาเดี๋ยวไปดูอาหารกันในแต่ละวันนะคะ ก็คือพยายามอัดเก็บไว้ตลอดนะคะ ในขณะที่แบบ อืม เขาเสิร์ฟเราแล้วก็อัดไว้ให้มาดูนะคะ ไปดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ
คือนะคะอาหารมื้อแรกนะคะของควอรันทีนนะคะ ที่สถานกักตัวโรงแรมรัตนโกสินทร์นะคะ คือโอ้เลิศมาก คือแค่นี้ก็พอแล้วนะ เอาจริงๆนะ คือข้าวคลุกกะปิมีเงาะนะคะ
ในรูปอาจจะไม่ค่อยน่ากินแต่อร่อยนะคะ ก็ซุปกระดูกหมูนะคะ ก็เป็นอาหารอ่อนๆเหมือนทุกที่นะคะ อาหารเช้า
มื้อเที่ยงวันนี้นะคะ ก็เป็นผัดซีอิ๊วอีกแล้วนะคะ ก็แต่ว่าเป็นผัดซีอิ๊วมื้อแรกของที่โรงแรมนะคะ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยกินอะไร เอ่อ ผัดซีอิ๊วอยู่ที่โรงพยาบาลเนาะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ อาหารเช้าเป็นข้าวผัดกุนเชียงนะคะ หน้าตาไม่ค่อยน่ากิน เพราะว่าลืมว่าจะถ่ายนะคะ หิวก็เลยกินก่อน
ค่ะ วันนี้มาเป็นราดหน้านะคะ เป็นอาหารเที่ยงนี่ค่ะ มื้อเย็นนะคะ วันนี้มี อ่า หมูทอดกระเทียมนะคะ แล้วก็มีต้มไก่นะคะ แล้วก็มีเงาะนะคะ มื้อเย็นนะคะ ที่นี่จะชอบจัดเต็มให้เราตลอดเลยนะคะ แต่เราอ่ะจะอิ่มตั้งแต่เช้าตั้งแต่เที่ยงแหละ เพราะว่ากับข้าวให้เยอะนะคะ แล้วก็มาแบบถี่ๆเลยนะคะ ดูแลดีมาก เอาจริงๆ สวัสดีค่ะ อรุณสวัสดิ์นะคะ วันนี้อาหารเช้านะคะ ของคืนวันที่สี่ที่ห้าแล้วไม่รู้ <laughs> นะคะ เลิกนับไปแล้วนะคะ เป็นข้าวผัดกับ อ่า แกงจืดเต้าหู้นะคะ วันนี้อาหารเช้ามาแปลกนะคะ มีคอนเฟลกนะคะ รีวิวให้เขาหน่อยนะคะ ครัวนางฟ้าอ้วน หรือใครมาฝากไว้ปะ ไม่รู้เหมือนกัน หรือว่าเป็นของทางโรงแรมที่เขาจัดไปให้นะคะ โอเค นะคะ อันนี้เป็นอาหารเที่ยงค่ะ เป็นข้าวผัดอะไรสักอย่างนึงที่น่าจะเผ็ดนะคะ แล้วก็มีหมูหวานนะคะ อ๋อ ข้าวคลุกกะปิ เหมือนเขาคลุกมาแล้วนะคะ แล้วก็มีไข่ต้มนะคะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าแบบการ create อาหารของที่นี่นะคะ ซึ่งมาอยู่เนี่ยกี่วันละ สี่ห้า วันนี้ยังไม่ซ้ำกันเลยนะคะ ทั้งสามมื้อเลยนะคะ อาจจะมีแบบคล้ายๆบ้าง แต่ก็คือจะไม่ซ้ำนะคะ นะคะ สวัสดีค่ะ อันนี้ดินเนอร์นะคะของวันนี้เนาะ ไปอ่านในกลุ่มไลน์มาเขาบอกว่ากับข้าวเผ็ดมากนะคะ ซึ่งส่วนเรานั้นไม่เป็นอุปสรรคค่ะ เพราะส้มตำนั้นพริกครึ่งโลนะคะ ที่กินอยู่เป็นประจำนะคะ อันนี้สบายมาก มีกล้วยด้วยนะคะวันนี้นะคะ อาหารเช้าวันนี้นะคะ เป็นหมี่ซั่วนะคะ แล้วก็มีไส้กรอก มื้อเที่ยงนะคะ อันนี้เป็นราดหน้าหมี่กรอบนะคะ อรุณสวัสดิ์ค่ะ วันนี้นะคะเป็นโจ๊กใส่ไข่ แล้วก็มีปาท่องโก๋นะคะ อาหารเที่ยงวันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูเส้นใหญ่นะคะ แต่แซ่บค่ะ อาหารเย็นมื้อนี้นะคะ อร่อยมาก ซึ่งมันน่ากินมากก็เลยกินก่อนแล้ว ลืมถ่าย <laughs> เช้าวันนี้นะคะ มีกระเพราไข่ดาว แล้วก็อะไรแกงจืดเต้าหู้สาหร่ายนะคะ อันนี้กาแฟชงเองค่ะ ใช้แก้ว อะไร แก้วน้ำซุปที่เขาให้มาเป็นแก้วกาแฟนะคะ เนื่องจากว่าแก้วที่นี่แตก
นะคะ อันนี้ก็คืออาหารส่วนหนึ่งนะคะของที่นี่ที่อัดไว้ จริงๆก็อยู่อีกตั้งกี่วันนะ อีกตั้งเจ็ดวันนะคะ จริงๆก็มีอาหารอีกมากหน้าหลายตามาแน่นอนนะคะ แต่เดี๋ยว อี พี ต่อไปไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไรนะคะ ขอคิดก่อนนะคะ แล้วเจอกันนะคะ อี พี ต่อไป ไปแล้ว